ตอนนี้ผมก็จะมาเก็บรายละเอียดละหลังจากที่เราผ่านขั้นตอนการย้อมสีวัตถุไปแล้วเนี่ย เก็บรายละเอียดก็ อะไรที่อยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ย เรื่องวัสดุอุปกรณ์นี่เป็นเรื่องที่ ต้องทำต้องลงมือทำนะแล้วเราจะเจอเจอเจอสิ่งที่เหมาะสมกับเรา ทุกอย่างเกิดจาก ลองผิดลองถูกนั่นนะครับ ถ้ามันมีแพทเทิร์นบอกไว้หมด มันก็คงไม่เรียกว่าศิลปะนะครับเพราะว่า ทุกคนทำตามหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้ผลแบบเดียวกัน ตอนนี้กล้องมันอาจจะดูภาพที่ผมวาดมันอาจจะดูโค้งๆโยไปโยมาเพราะว่า เป็นเรื่องของเลนส์กล้องนะครับก็ เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวถ่ายรูปตอนตอนเสร็จเรียบร้อยให้ดู เรื่องการตัดทอนนี่บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่า ต้นแบบบางทีเราก็เห็นอยู่ว่าแบบโอ้โหรายละเอียดเยอะมากเลย แต่อยู่ดีแบบจะให้ตัดทุกอย่างทิ้งแบบว่า จนเหลือนิดเดียวเนี่ยบางคนแบบ คือเราถ้าเราไม่มีประสบการณ์เราจะมองภาพไม่ออกว่าตกลงมันตัดแค่ไหนแล้วมันจะเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ย เพราะจริงๆเหมือน เหมือนรูปที่เขาวาดมาบางทีมันดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วกว่าที่จะผ่านกระบวนการคิดตรงนั้นมาเนี่ยมัน มันค่อนข้างจะ ต้องใช้ประสบการณ์เยอะเลยล่ะ นี่ก็เป็นเหมือน ฟุตบาทอะไรเงี้ย เวลาคนรอรถไฟตรงสถานีเนี่ยเป็นที่ยืนรอ ทีนี้บ้านข้างหลังนี่ถ้าดูจากถ้าผมยัง พอดีไม่ได้ถ่ายต้นแบบให้ดูมันอยู่ข้างๆก็ อ่ะให้ดูแบบหนึ่ง เนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่ามันแบบโอ้โหหลายอย่างมาก นะครับก็ ตัดนะครับตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งนี่ไม่ได้หมายความว่าเราวาดไม่ได้แล้วเราตัดทิ้งนะครับเหมือนกับว่า บางอย่าง เขียนน้อยๆได้มาก นะครับก็ได้อารมณ์ของสีที่วิ่ง ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือน คนคือสีน้ำเป็นสีเป็นเป็นเทคนิคที่ดูแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเราปล่อยสีวิ่งคนดูก็ดูแล้วมีจินตนาการไปด้วยว่า ตกลงมันมันมันคืออะไรอยู่ตรงนี้บ้างมันไม่ได้ ตีความหมายต้องชัดเจนเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้น มุมมุมนี้มันสะท้อนไปนิดนึง เขียนแล้วแบบ บางทีมองมองไม่เห็น ก็ทางขวานี่ผมพอละ น่าจะประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็ ระยะไกลบ้าง นิดหน่อยเก็บรายละเอียด เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวหาวิธีตั้งกล้องใหม่ดีกว่าคือบอกตรงว่าผมทำงานลำบากอยู่นะครับ ก็อันต่อไป จะเก็บ ตัวบ้านให้มันชัดหลังคาบ้านให้ชัด เราก็ ใช้ต้นไม้นะครับ ก็อันต่อไปทางซ้ายมือเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น กลุ่มของต้นไม้ซะเป็นหลัก ซึ่งทางซ้ายนี่ผมลงน้ำหนักไว้ค่อนข้างจะเข้มละ อันต่อไปก็ เป็น รางรถไฟอ่ะรางรถไฟก็ มันเป็นพื้นดินนะครับเพราะฉะนั้นพื้นดิน เป็นเป็นเหมือนกับเป็นก้อนหินอะ แล้วก็มีตัวราง แล้วก็ขีดลงไป ก็เติมขอบรางสักหน่อย นี่ก็เป็น อ่ะราง อีกข้าง จากนั้นก็จะมาเก็บตรงเสานะครับ ซึ่งตรงเสาเนี่ย ผมก็จะใช้วิธี ถ้าตรงไหน เราไม่ได้ คือเราไม่ได้กั้นกาวไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้ว ถ้ามีตรงไหนเป็นเสาเพิ่มเนี่ย บังเอิญว่าเนี้ยมันเป็นกระดาษ ยี่ห้อ Blocking Ford เนี่ย มันสามารถถูสีให้หลุดได้ อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะใช้ปลายพู่กันนะครับ ขูด จุ่มน้ำ ชุบน้ำนิดนึงให้มันหมัด หมัดหมาด ก็เติมเสาเข้าไป ก็ โดยประมาณก็คือจะประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผม อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนตอนที่เก็บ รายละเอียดทั้งหมดอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันทำงานค่อนข้างยากนะครับ อย่างที่บอก ก็เดี๋ยว ผมถ่ายรูปตอนจบให้อีกทีหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เทคนิคส่วนใหญ่ก็คือการเติมนั่นแหละ เติมน้ำหนักเพิ่มเข้าไปตรงไหนที่เป็นเสา ผมอาจจะเติมเสาเพิ่ม ผมก็จะใช้วิธีลบ ลบออกนะครับ แล้วเดี๋ยวรูปตอนเสร็จก็จะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับ